อาจารย์จิบคว้าม้าตัดโคน อาจารย์นครตัดโคนบ้าง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับ ในคลิปนี้คุณยังอยู่กับ ยี่สิบ เกมสุดยอดของอาจารย์นกกระจิบครับ เกมที่ผมจะเอามาให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเป็นหมากที่อาจารย์นกกระจิบเนี่ยปะทะกับอาจารย์ทนายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคือจังหวะไหนนะครับ จังหวะที่อาจารย์นกกระจิบเขาบอกว่าเป็นเป็นจังหวะที่สวยงามมากจังหวะหนึ่งในชีวิตของเขาครับ คือช็อตช็อตนี้ครับ อาจารย์นกกระจิบเนี่ยเป็นฝ่ายสีขาวนะ ส่วนทางด้านของอาจารย์ทนายเป็นฝ่ายสีแดง และตอนนี้เรากำลังจะเอาบันทึกเกมเนี่ยเอามาวิเคราะห์กันนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะตอนนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมแบบช็อตสำคัญเนี่ยก็คือว่าอาจารย์นกกระจิบเขาเห็นแล้วว่า ม้าของสีแดงเนี่ยมีปัญหาอยู่ เพราะงั้นเขาเอาม้าเนี่ยฟาดโคนไปก่อนทำให้เรือเนี่ยกดดันม้าอยู่ ถ้าเกิดหมากฝ่ายสีแดงเขาเอาเม็ดกินเนี่ยอาจารย์นกกระจิบจะเอา เรือกินม้า ผลสุดท้ายนะสรุปผลประกอบการจะเท่ากับว่าหมากฝ่ายขาวเนี่ยเอาม้าตัวหนึ่งแลกกับโคนแลกกับม้า ถามว่าคุ้มไหมคุ้มครับ เพราะได้โคนติดสอยห้อยตามมาฟรีๆหนึ่งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นครับหมากฝ่ายสีแดงเนี่ย น่าจะไม่ต้องกลศึกแน่นอน อาจารย์ทนายตอนนั้นเนี่ยครับ เจออาจารย์นกกระจิบกินตัดโคนไปแบบนี้ อาจารย์ทนายคว้าม้า กินโคนกลับเหมือนกัน กินมากินกลับไม่โกงครับ แต่สิ่งที่ต่างกันเนี่ยคือตำแหน่งนะครับ ลักษณะของการเดินรูปนี้เนี่ยเท่าที่ผมลองถอดลองวิเคราะห์ลองศึกษามาดูแล้วเนี่ยมีสองแบบนะครับ แบบแรกนะอันนี้คือแบบที่เป็น Best Move เอ ไอ ซึ่งผมก็ คิดว่าเอ้ยมันดูจะธรรมดาไปหน่อย ไม่ค่อยดูเหมือนสุดยอดเซียนนกกระจิบเท่าไหร่ ก็คือว่าเอาโคนกินม้า พอโคนกินม้าเสร็จตรงนี้แน่นอนครับเป็นออโต้แล้วต้องเอาเม็ดกินม้าคืนอยู่แล้วไม่งั้นเป็นรองสักหมากนะครับ ในส่วนของหมากไฟขาวก็เอาม้ากินเบี้ย ผลประกอบการก็คือทุกตัวเนี่ยเท่ากันหมดนะครับ คือหมากฝ่ายแดงมีเม็ดนะหมากฝ่ายขาวจุดเด่นคือมีสองเบี้ย ทีนี้ถ้าหมากสองเบี้ยเนี่ยไหลขึ้นไปหงายได้ แล้วผมคิดว่ามีโอกาสสูงด้วยเพราะสองเบี้ยตัวนี้เป็นสองเบี้ยคู่เทพนะครับ เป็นเบี้ยที่ มีตัวอะไรมาเบรกค่อนข้างยาก ทำให้หมากฝ่ายสีแดงเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นยากพอสมควรเลยนะครับ แต่ทีนี้ตำแหน่งขุนจะจะเริ่มดูไม่ค่อยดีแล้ว มันเป็นเหตุผลที่ผมไม่ค่อยที่จะ เห็นด้วยกับช็อต เอ ไอ ตรงนี้เท่าไหร่ในความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมว่าเดินแต้มแบบสุดยอดเซียนนกกระจิบน่าจะดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอาจารย์จิบตอนนั้นเขาเดินอะไรนะ เนี่ยช็อตบุกแบบนี้ใช่ไหม อาจารย์จิบคว้าม้าตัดโคน อาจารย์นครตัดโคนบ้าง จากเมื่อกี้ ที่คุณเอา ขุนกินม้าคืนใช่ไหมอาจารย์นกกระจิบบอกไม่ครับ เขาไม่เดินอย่างนั้นครับ นี่ฮะแถวนี้เถื่อนนะครับ ต้องเดินอย่างนี้ ใช้เรือกดม้าสวยเหมือนกันนะช็อตเนี้ย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ในส่วนของตำแหน่งเนี้ย คุณผู้ชมดูจังหวะให้ดีนะ ถ้าไปถอยม้ามั่วๆปุ๊บอย่างเงี้ย สมมุติถอยแบบมั่วๆเลยนะ จะเจออะไร สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ และเป็นสิ่งที่คิดว่ายังไงก็ต้องเดินนี่ ถอยม้าเปิดลุก ปั๊บ เปิดลุกเข้าไปก่อน ค่อยว่ากันใหม่ครับ คือเนี่ยเป็นช็อตเด็ดเลยฮะ ถ้าเกิดหลบไม่ดีสมมุติไปหลบ หลบเข้าจังหวะนี้ โดนม้า เอ่อ โดนเรือกดก่อนนะครับ โดนเรือกดก่อน จังหวะนี้จะโดนเรือกด อันนี้ยังเอาม้าลุกคาดไว้นะ เกือบจะคว้าม้าลุกคาดแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พอโดนเรือกดเสร็จนะครับ อาจจะใช้วิธีการเอาโคนผูกม้าไหม อ่า ถ้าเอาโคนผูกม้าจังหวะเนี้ย เราเอาม้าเข้าไปลุกได้ เป็นการลุกคาดกินเรือครับ เพราะม้าเปิดไม่ออก โดนเรือกดอยู่ ช็อตนี้ค่อนข้างสวยงามครับ เพราะม้าตรงนี้เป็นปัญหาด้วย ม้าเป็นปัญหาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ สรุปก็คือว่าถ้าโดนเรือมาในลักษณะนี้นะ อาจจะต้องหลบขุนไปดีไปดีๆครับ หรืออาจจะต้องเดินม้ามาปิดเลย อ่า สมมุติว่าถ้าเดินม้ามาปิดนะ เราจะไปเดินแต้มไหนต่อ ก็คงเอาม้ามาลุกนะ เป็นการลุกคาดกินเรือ ผมเชื่อว่าถ้าดูจากสักหมากแล้ว ผมค่อนข้างที่จะเทใจเชียร์ไปทางด้านของหมากฝ่ายสีขาวมากกว่านะ สีขาวหมากค่อนข้างดูดีกว่านะ ถ้าหลบขุนจะเป็นยังไงอ่ะ สมมุติหลบขุน ถ้าหลบขุนจังหวะนี้นะครับ โดนเรือกดนะครับ คือตามระเบียบอยู่แล้ว ม้าฟรีนะ อันนี้เป็นรองหนักเลย เป็นรองถึงแพ้ชัวร์ๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าแต้มที่หยิบม้าถอยหนีเนี่ย ดูแล้วเป็นไปไม่ได้นะ ดูแล้วเป็นรองเท่านั้นเลย เรือเนี่ยกดขุนนะ จังหวะนี้คือสวยจริงๆ หลบม้าหนีไม่ใช่ประเด็นละ ถ้าเอาม้าตัดโคนจะทำยังไงอ่ะสมมุติเอาม้าตัดโคนปุ๊บ อันนี้ก็ถอยม้าลุกนะครับ อาจารย์จิบเขาต้องถอยม้าลุกกินลุกอยู่แล้ว เพราะว่าม้าตรงกลางก็เป็นปัญหาอยู่ ทีนี้แหละครับ จุดสำคัญน่ะ หมากฝ่ายสีแดงเนี่ย จะไปขึ้นขุนในลักษณะไหน หรือว่าจะถอยเม็ดลงมา ผมว่า safe safe เนี่ย ถอยเม็ดนะ อันนี้คือ safe สุดละ ถ้า safe safe ถอยเม็ดก็คงเจอเรือกดมาอีกลำ คือบุกโจมตีค่อนข้างรุนแรงครับ เน้นการโจมตีที่รุนแรงนะ ช็อตเนี้ยต่อให้แลกกันไปกันหมด ผมก็คิดว่าหมากฝ่ายขาวเนี่ยก็น่าจะยังเป็นต่อพื้นที่ center อยู่ดีนะ อันนี้คือเราแบบเราถอดคร่าวๆนะ อ่าเดี๋ยวเรากลับมาดูกันต่อนะครับ ตรงนี้มีเม็ดนะ รู้สึกว่าในเกมจริงอ่ะ รู้สึกว่าอาจารย์ทนายจะใช้ในส่วนของเม็ดกินม้ามั้งนะ เม็ดกินม้าจังหวะนี้ คือแกเดินแบบเรียบๆนะ เม็ดกินม้านี้ก็เอาเรือกินคืน ถ้าเกิดว่าเดินโคนผูก สมมุติเดินโคนผูกนะ จะเจอโคนกินเบี้ยนะครับ อันนี้ปกติไม่มีอะไร เป็นต่อทางธรรมชาตินะครับ ได้เบี้ยตัวหนึ่ง ตรงนี้เป็นเบี้ยคู่ center แต่อันนี้คือในกรณีถ้าเดินโคนผูกนะแต่ถ้าเดินม้าผูกนะสมมุติ สมมุติว่าไปเดินม้าผูกจะเกิดอะไรขึ้น อ่าเราอาจจะได้เห็นวิธีการก็คือว่าเอาม้ากินเบี้ยไหมเรียบๆดีนะ ผมม้ากินเบี้ยก็เรียบดีนะจากที่ผมลองคิดดูสมมุติเท่าม้าผูกอย่างเงี้ย น่าจะม้ากินเบี้ยดูแล้วมองมองไม่เห็นแต้มอื่น ก็น่าจะเป็นต่ออยู่ดีนะขุนตรงนี้มันเป็นปัญหาเป็นประเด็นอยู่โคนตรงนี้โดน ติดเป็นประเด็นนะ พอม้ากินเนี่ยผมว่าก็ต้องยังไงก็ต้องเดินโคนขึ้นมาแล้ว อันนี้แบบขั้นต่ำนะถ้าเดินโคนขึ้นมาเสร็จนะครับ ไอช็อตเนี้ยตรงเนี้ยคุณดูให้ดีนะครับ ถอยม้าลงมาติดตาลูกค้าติดอะไรหลายอย่างแต่ถามว่าได้เปรียบชนะไหมอันนี้คือก็ต้องขึ้นอยู่กับการเดินของสีขาวและสีแดงอยู่ดีนะครับแต่ถามว่าเป็นต่อไหมผมเชียร์ครับว่าค่อนข้างที่เป็นต่อพอสมควรเลยครับแล้วถ้าเป็นระดับเซียนเล่นกันคิดว่าน่าจะ มีผลแพ้ชนะกันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกช็อตหนึ่งที่อาจารย์นกกระจิบค่อนข้างชื่นชอบนะโอเคครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้นะครับและอยากโหวตเกมนี้เดี๋ยวดูลิงก์ใต้คลิปนะฮะ ก็สามารถโหวตกันได้เรามีชิงกระดานของสุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับสำหรับคนที่ทายโดนใจอาจารย์นกกระจิบว่าอาจารย์นกกระจิบชอบเกมไหนนะครับเราก็จะเอามาสุ่มจับฉลากหาผู้โชคดีเพียงหนึ่งท่านนะได้รับเลยกระดานสุดยอดเซียนนกกระจิบมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โอเคครับไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน ปลุกความเป็นเซียนในตัวคุณด้วยกลยุทธ์สุดยอดเซียนเผยแต้มลับเคล็ดวิชาม้าโยงขวาจากประสบการณ์จริงของสุดยอดเซียนนกกระจิบมีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อนซื้อวันนี้ครบชุดแถมฟรี เอ ไอ Red Ghost เวอร์ชันใหม่ล่าสุด และพิเศษสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อปกแข็งจะได้รับฟรีคอร์สเรียนออนไลน์เปิดหมากจำนวน สาม ชั่วโมงคุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วติดต่อได้เลยครับที่ ไลน์ แอดหมากรุกไทย